คนที่ชอบกับคนที่ใช่เป็นคุณจะเลือกใคร สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเรา Movie Empire ผมต้นนะครับ แล้ววันนี้คุณบอลก็ยังไม่มานะฮะ ผมก็เลยจะมารีวิวหนังอีกเรื่องให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ คราวนี้มาถึงคิวของ Materialists รักแบบไหนที่ใจตามหานะคะ หนัง rom-com เรื่องล่าสุดที่กำลังเข้าโรงอยู่ในตอนนี้เลย คือเรื่องนี้ผมต้องสารภาพก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่ประทับใจกับหนังเรื่อง Past Lives ของ Celine Song ผู้กำกับคนนี้มากๆ พอคราวนี้มันมาถึงคราวของ Materialists หนังใหม่ของเธอเนี่ยที่ยังคงเล่าเรื่องราวความรัก ถ้าเปลี่ยนความคิดจากแบบเรื่องก่อนที่มันเป็นความฝันเชิงพรหมลิขิตอะไรเงี้ยมาเป็นโลกจริงของความสัมพันธ์ในมหานครนิวยอร์กเงี้ยผมรู้สึกว่าผมก็เลยตั้งตารอหนังเรื่องนี้มากๆ เป็นหนังที่อยากดูที่สุดของปีนี้เรื่องหนึ่งเลย แล้วก็ครั้งนี้เธอหยิบเอาความสัมพันธ์รักสามเส้าแบบที่เราคุ้นเคยจาก Past Lives เนี่ยเอามาผ่านสายตาของหญิงสาวนักจัดหาคู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธออิงมาจากประสบการณ์จริงของเธอเองเลย ซึ่งตอนนั้นน่ะเธอเคยทำงานเป็นแม่สื่อแม่ชักอะไรเงี้ย เธอก็จึงได้เห็นเรื่องราวความรักหลากหลายรูปแบบ จึงได้ทำการถ่ายทอดความต้องการของผู้คนผ่านหนังเรื่องนี้ และที่สำคัญหนังยังเต็มไปด้วยเสน่ห์จากทีมนักแสดงแถวหน้าอย่าง Dakota Johnson Chris Evans และก็ Pedro Pascal ที่เรียกได้ว่าตัวท็อปๆทั้งนั้นอ่ะแล้วทีนี้มาถึงเรื่องย่อฮะ เรื่องย่อก็คือลูซี่ที่เล่นโดย Dakota Johnson เนี่ยแม่สื่อมือหนึ่งแห่งเอเจนซี่หาคู่สุดหรูในนิวยอร์กที่เธอเนี่ยจับคู่ลูกค้าจนแต่งงานสำเร็จมาแล้วถึง เก้า คู่ด้วยกัน แม้ชีวิตการงานเธอจะรุ่งแต่หัวใจเธอก็ยังว่างอยู่ จนวันหนึ่งเธอได้เจอสองทางเลือกที่แตกต่างกันสุดขั้วอย่างตัวละครแฮร์รี่ที่เล่นโดย Pedro Pascal มหาเศรษฐี perfect ครบสูตรกับจอห์น Chris Evans แฟนเก่าที่เรียบง่ายซื่อๆแถมชีวิตยังลุ่มๆดอนๆในชีวิตรักครั้งนี้จึงกลายเป็นบททดสอบว่ารักแบบไหนคือรักแบบที่ใจเธอตามหานั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้มาถึงความรู้สึกหลังดูเนี่ยอันนี้ผมต้องบอกว่าหลังดูไอ้ Materialists จบเนี่ยความรู้สึกผมมันไม่ใช่แค่แบบความ feel good แบบหนังรักทั่วไปแต่มันเป็นความรู้สึกแบบคาใจแต่คาใจในที่นี้มันออกเชิงแบบดีๆนะเหมือนหนังจงใจให้เราเดินออกมาจากโรงด้วยคำถามในหัวมากกว่าคำตอบอะแบบมันต้องคิดอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะผมดูแล้วรู้สึกว่าหนังมันเล่าด้วยโทนสบายๆน่ารักมีมุกเบาๆที่แบบพาเราอมยิ้มได้แต่พอหนังมันดำเนินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลับรู้สึกว่าเอ้ยหนังมันเริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเพราะเหมือนหนังมันพาเราไปเห็นระบบที่เหมือนซ่อนอยู่เบื้องหลังความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินฐานะสถานะหรือแม้แต่ภาพลักษณ์ที่ต้องรักษาอย่างเงี้ยหนังมันไม่ได้บอกตรงๆนะว่าแบบเงินคือทุกอย่างแต่ทำให้เราเหมือนยอมรับไกลๆว่าความรักมันไม่เคยเป็นอิสระจากเงื่อนไขพวกนี้เลยแล้วยิ่งกับโลกที่เป็นทุนนิยมแบบนี้ด้วยอย่างนี้ซึ่งความรู้สึกที่ติดอยู่หลังดูอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทั้งจริงแล้วก็เจ็บเบาๆเหมือนกันซึ่งมันก็แบบว่าใครๆก็ต้องอาจจะต้องเคยอยู่ในสถานการณ์การเลือกรักที่ใช่แต่ไม่มีอะไรการันตีหรือรักที่มั่นคงแต่ไม่อาจเติมเต็มหัวใจอย่างนี้มัน สะท้อนโลกจริงแบบไม่พยายาม romanticize มันเกินไป แล้วทำให้เราต้องย้อนถามตัวเองว่าเอ้ยเป็นเราเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนดีนะ ตรงนี้คือต้องยอมรับเลยว่าบางช่วงมันก็ relate กับชีวิตจริงเหมือนกันจนบางทีก็มีน้ำตาซึมกันบ้างนะฮะและอีกอย่างที่ชอบเลยก็คือบรรยากาศของหนังเพราะรู้สึกว่าลายเซ็นของ Celine Song เนี่ยมาครบมากมันเรียบง่าย แต่มีความละเมียดละไมที่ทำให้หลายฉากมันติดหัวใจอย่างเงี้ยเช่นแบบสายตานิ่งๆของตัวละครที่มองกันหรือบทสนทนาเล็กๆที่ไม่ได้หวือหวามากแต่รู้สึกว่ามันทิ่มลึกเข้ามาในใจอะไรประมาณนี้เลยหนังมันไม่ได้ขายฉากใหญ่แต่เหมือนขายความรู้สึกเล็กๆที่เราสามารถพบเจอได้ในชีวิตจริงแล้วก็อินไปกับมันได้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยความรู้สึกหลังดู Materialists ก็คือมันทั้งอบอุ่นทั้งเจ็บแล้วก็คาใจไปพร้อมๆกันมันไม่ใช่หนังที่เปลี่ยนชีวิตแต่เป็นหนังที่ทำให้เราหยุดคิดถึงคุณค่าของความรักในชีวิตตัวเองมากกว่าแค่จะแบบเชียร์นางเอกว่าเฮ้ยจะเลือกใครดีนะคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดีเลือกใครดีกว่าอะไรเงี้ยมันทำให้เราคิดได้มากกว่านั้นอ่ะทีนี้มาที่ข้อดีกันบ้างข้อดีนะฮะก็คือหนังมีการตั้งคำถามที่มันร่วมสมัยมากๆถามตรงๆเลยว่าเรารักเพราะเขาเป็นใครหรือว่าเพราะเขามีอะไรกันแน่ซึ่งมันแบบว่าสะท้อนโลกทุนนิยมเลยหนังมีการทำให้ความรักถูกเล่าเหมือนการดิวธุรกิจแล้วก็มีการแฝงพวกทฤษฎีการเลือกคู่ไกลๆซึ่งหนังมันได้บอกตรงๆนะแต่ว่าพอดูก็จะเห็นว่าเออมันพยายามใส่พวกนี้มาอยู่เหมือนกันอย่างแบบพวก hypergamy หรือแบบ social exchange เงี้ยซึ่งมันใส่มาได้แบบแนบเนียนมากทำให้คนดูแบบรู้สึกเหมือนไม่ได้เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์อยู่อะไรประมาณนั้นแล้วก็หนังมันไม่ได้โรแมนติกเกินมันยังอยู่บนพื้นฐานของโลกของความเป็นจริงหนังมันยอมรับความจริงที่แบบเจ็บๆว่าความรักอ่ะมันไม่พ้นปัจจัยเรื่องเงินความมั่นคงแล้วก็สถานะแต่ก็ยังเปิดพื้นที่ให้มีความรู้สึกจริงๆยังคงดำเนินไปในหนังได้แล้วก็ข้อดีต่อมาก็คืองานกำกับแล้วก็โทนหนังหนังเรื่องนี้ลายเซ็นของ Celine Song เนี่ยชัดมากแกยังคงใช้แบบโทนเรียบง่ายมินิมอลไม่บังคับอารมณ์แต่ใส่รายละเอียดเล็กๆที่ทำให้เราคิดตามได้แล้วก็มีการ balance ระหว่างความ feel good กับความจริงหนังทำให้เรายิ้มอบอุ่นแต่ก็เจ็บแล้วก็คาใจในเวลาเดียวกันแถมบทสนทนาเนี่ยคมคมมากแต่ว่ามันไม่ได้ดูเวอร์เกินไปนะหลายฉากเนี่ยเหมือนบทกวีเล็กๆเลยที่เกิดขึ้นจากคำพูดธรรมดาจนทำคนดูอินตามได้แล้วก็มาข้อดีต่อมานะฮะก็คือหนังเนี่ยมันมีหลายฉากที่น่าจดจำมากๆเลยเช่นแบบฉากที่ตัวละครสองคนมานั่งสบตากันเงียบๆการแตะมือการคุยกันเล็กๆอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันทำให้เราอินไปกับมันได้ไม่จำเป็นต้องเหมือน craft ฉากใหญ่อะไรขึ้นมาเลยแค่แบบการคุยกันยืนคุยกันอะไรแค่เนี้ยรู้สึกว่ามันฟินละแถมเรื่องเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าทำฉากจูบได้โรแมนติกมากเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมดูฉากจูบไม่ค่อยอินเลยดูไปก็รู้สึกว่ามันมัน fake บ้างมันอะไรบ้างแต่เรื่องเนี้ยทำให้ผมอินได้ก็เรียกได้ว่าสุดยอดต่อมาข้อดีต่อมาคือเรื่องของการแสดงฮะเพราะรู้สึกว่านักแสดงหลายคนเนี่ยเล่นกันดีมากอ่ะคนแรกก็คือนางเอกอย่าง Dakota Johnson ที่เล่นในบทลูซี่เนี่ยรู้สึกว่าเธอถ่ายทอดความเป็นหญิงที่รู้สึกว่าแข็งนอกแต่เปราะในแบบภายนอกแข็งแกร่งแต่ข้างในเปราะบางได้อย่างมีเสน่ห์ทำให้เราเชื่อว่าตัวละครนี้มันสับสนในใจจริงๆต่อมาคือตัวละครของ Pedro Pascal ที่รับบทเป็นแฮร์รี่ก็คือแกรู้สึกว่าเรื่องนี้แกเท่มีคลาสมากแล้วก็ทำให้เราเข้าใจทันทีว่าทำไมเรื่องนี้เขาถึงถูกมองว่าเป็นยูนิคอร์นในโลกหาคู่ต่อมาก็คือ Chris Evans หรือที่รับบทเป็นจอห์นในเรื่องนะซึ่งแกก็มาเป็นแฟนเก่าที่ไม่ใช่แบบแฟนเก่าที่จืดจางนะดูเป็นไอ้เต้าหนุ่มหิวใจของแท้ ซึ่งแกก็เรียกได้ว่าทำให้ตัวเองอ่ะกลายเป็นตัวเลือกที่ทำให้เราลังเลไปกับนางเอกได้จริงๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเคมีของทั้งสามคนเนี่ยหนังก็ไม่ได้ทำให้ใครโดดเด่นกว่าใครนะ ให้แบบเฉลี่ยเวลาเท่าๆกัน แต่ว่าทำให้เราแบบว่าเห็นเหตุผลว่าทำไมแต่ละคนเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรมันถึงมีน้ำหนักมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็แถมให้อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบจากเรื่องนี้ก็คือตัวละครของโซอี้วินเทอร์ที่รับบทเป็นโซฟีในเรื่องนี้คนนี้ก็คือเป็นเหมือนอ่าตัวละครที่เรียกว่าเป็นคนที่ใช้บริการหาคู่อยากมีคู่เหมือนกันอะไรเงี้ยคนนี้แม้จะไม่ได้เด่นเท่าสามคนก่อนหน้า แต่ก็เรียกได้ว่ามีบทได้เฉิดฉายจนทำให้หนังอ่ะมันเป็นที่น่าจดจำเหมือนกัน ข้อดีต่อมาก็คืองานภาพและเสียง ซึ่งงานภาพเนี่ยถ่ายทอดนิวยอร์กที่รู้สึกว่ามันถ่ายทอดออกมาในโทนที่มันดูจริง มีคลาส แต่ก็ไม่เวอร์เกินไปเหมือนเมืองในฝันเลย อ่ะแล้วก็ต่อมาแถมดนตรีเนี่ยก็คือดีมาก เสริมทั้งแบบความอบอุ่น ความหม่นแบบพอดี แล้วก็ไม่กลบอารมณ์ด้วย ช่วยรู้สึกว่ามันขับเคลื่อนบรรยากาศได้ดี อ่ะสรุปเลยนะฮะก็คือข้อดีเนี่ย Materialists เนี่ยเป็นหนังรักที่ไม่ได้แบบขายฝันล้วนๆ แต่แบบใช้ความโรแมนติกเนี่ยเป็นตัวเชื่อม เพื่อพาเราไปสู่คำถามเจ็บๆ เกี่ยวกับความรักในโลกทุนนิยม แถมยังเต็มไปด้วยงานกำกับที่ละเมียดละไม งานภาพสวย งานเพลงลงตัว การแสดงก็ทำให้ตัวละครน่าเชื่อถือ หนังก็เลยแบบให้ feel ทั้งแบบอบอุ่น ความเจ็บแล้วก็ความจริงในเวลาเดียวกันนะอ่ะแล้วทีนี้มาถึงข้อเสียบ้าง ข้อเสียหนังก็มีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อเสียที่ทำให้หลายคนไม่ค่อยอินกับหนังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอ่ะอย่างแรกเลยก็คือความแบนของตัวละครนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันต้องแยกกับนักแสดงที่เล่นดีนะ เพราะนักแสดงอ่ะเขาเล่นดีจริง จนทำให้เราอินได้ แต่ผมแค่รู้สึกว่ามิติตัวละครอ่ะมันดูแบนไปหน่อยอ่ะอย่างตัวแรกก็คือนางเอกเนี้ยลูซี่เงี้ยผมรู้สึกว่าเธอถูกเขียนให้เหมือนตัวแทนของไอเดียมากกว่าจะเป็นคนจริงๆอ่ะตัวเลือกของเธอมันดูเหมือนแบบเป็นสมการให้เราคิดวิเคราะห์มากกว่าการเติบโตของมนุษย์แบบว่าเฮ้ยจะเลือกใครดีนะเป็นแบบตัวแทนไอเดียในการเลือกอะไรเงี้ยแล้วยิ่งอ่าไอตัวพระเอกสองคนอ่ะอย่างตัวแฮร์รี่ของ Pedro Pascal กับจอห์นของ Chris Evans เนี่ยก็เรียกว่ามันดูเป็นตัวละครต้นแบบเกินไปอย่าง Pedro Pascal เนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่มั่นคง perfect แบบ perfect perfect อะไรขนาดนั้นอ่ามาตรฐานแบบผู้ชายในฝันเป็นแบบไหนติ๊กถูกทุกข้ออะไรประมาณเนี้ยส่วนตัวละครของ Chris Evans เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มันดูเป็นคนรักจริงแต่แบบพี่ไม่มีเงินอะแต่พี่รักจริงอะเออมันมันทำแบบนั้นมันดูเป็นต้นแบบมากเลยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนตัวละครในทฤษฎีเกินไปมากกว่าจะเป็นมนุษย์จริงๆอะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็ข้อเสียต่อมาผมรู้สึกว่าหนังมันคือสูตรสำเร็จของหนัง rom-com เลยถึงหนังอ่ะมันจะพยายามเล่นประเด็นลึกๆนะแต่รู้สึกว่าเส้นเรื่องอ่ะมันก็ยังคงเดินตาม pattern หนัง rom-com ที่รู้สึกว่าใครดูหนัง rom-com บ่อยๆก็สามารถเดาได้ง่ายๆเลยว่ามันจะเป็นยังไงเงี้ยอ่าแล้วก็มีจังหวะบางช่วงเนี่ยรู้สึกว่ามันเอื่อยโดยเฉพาะตอนกลางๆเรื่องที่รู้สึกว่ามันจะเน้นบทสนทนาปรัชญาความรักทำให้บางคนรู้สึกว่าหนังช้าเกินไปสำหรับการเป็น rom-com แถมถ้าใครที่ไม่ชอบหนังที่คุยกันเยอะๆก็อาจจะเบือนหน้าหนีได้เหมือนกันเพราะว่ามันคุยเยอะจริงเรื่องนี้มันขับเคลื่อนด้วยบทสนทนาแล้วกันต่อมาที่รู้สึกว่าเป็นข้อเสียอะไรก็คือตอนจบอ่ะเขามีการกำหนดไว้แล้วว่าจะลงล็อกว่าให้มันจบยังไงหนังมันเหมือนพยายามล็อกเป้าให้คนดูเชื่อการตัดสินใจของนางเอกมากกว่าจะปล่อยให้ความรู้สึกของนางเอกมันนำไปอ่ะซึ่งหนังมันก็พยายามไกด์เรามาเรื่อยๆนะว่านางเอกมันจะเลือกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็ผมรู้สึกว่ามันอาจเป็นข้อเสียที่ทำให้บางคนไม่อินได้ต่อมาก็คือหนังมันโฟกัสที่จะแบบเล่นเล่าเรื่องระบบที่มันอยู่เบื้องหลังความรักอะไรเงี้ยมากกว่าความรู้สึกซึ่งบางครั้งการเน้นย้ำประเด็นทุนนิยมกับความสัมพันธ์เนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้หนังมันดูแบบแอบเย็นชาอยู่นะไม่ได้พาให้เราอินกับความรักมากเท่าไหร่แถมมันก็จริงจังไปหน่อยหลายคนแบบที่เข้าไปดูอ่ะเขาหวังว่าจะได้แบบบรรยากาศเบาสบายแบบ feel หนัง rom-com ทั่วไปแต่สุดท้ายแบบพอได้ดูมาอะไรเงี้ยมันหนังมันรู้สึกว่ามันจริงจังเกินไปหน่อยจนแบบอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นดราม่าแล้วอะตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะทำให้แฟนหนัง rom-com แบบคลาสสิกเนี้ยอาจจะผิดหวังได้แต่ความรู้สึกดูมาเงี้ยก็มันไม่ได้แบบ feel good เต็มร้อยนะถึงแม้มันจะมีฉากโรแมนติกมีบรรยากาศลมๆของหนังที่มันบิ้วให้มันโรแมนติกเหลือเกินแต่รู้สึกว่าหนังมันรู้สึกมันเป็นหนังสะท้อนสังคมมากกว่าทำให้แบบความหวานอย่างเงี้ยมันเลือนลางแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อเสียก็คือไม่ใช่ทุกคนจะอินกับการตั้งคำถามของหนังที่มันส่งให้คนดูอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าบางคนก็แค่อยากดูหนังรักที่มันตรงไปตรงมาแต่รู้สึกว่าหนังมันโยนคำถามให้คนกลับมาคิดเยอะเหลือเกินผมรู้สึกว่าหนังมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนขนาดนั้นโดยเฉพาะถ้าแบบใครอยากไปดูหนังรักง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้อ่ะแล้วสุดท้ายก็คือสรุปนะฮะก็คือผมรู้สึกว่าไอ้ Materialists เนี่ยเป็นหนังรักที่ควรดูถ้าใครอยากได้หนังรักที่มีอะไรมากกว่าความโรแมนติกหวานๆนะฮะสำหรับผมอะเพราะรู้สึกว่ามันทั้งอบอุ่นมันทั้งเจ็บแล้วก็คาใจในเวลาเดียวกันซึ่งหนังอะมันไม่ได้สอนว่ารักแท้คืออะไรแต่มันพยายามโยนให้เราตั้งคำถามมาคิดต่อว่าความรักที่เราตามหาจริงๆคือแบบไหนกันแน่ซึ่งใครที่ชอบหนังรักที่มีแบบแนวคิดแหลมคมแบบ Past Lives อะไรเงี้ยแล้วก็หนังที่มันที่มันสะท้อนสังคมร่วมสมัยเงี้ยก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยแต่ถ้าอยากดูอะไรเบาๆ feel good อย่างเดียวรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะหนักเกินไปหน่อยก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Materialists รักแบบไหนที่ใจตามหานะฮะก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์มาพูดคุยกันได้ใครดูแล้วไปดูมาแล้วเงี้ยรู้สึกว่าชอบตรงไหนก็พิมพ์คุยมาได้หรือว่าแบบอ่าเพื่อนๆคิดว่าถ้าเป็นเราเงี้ยเราจะเลือกใครกันแน่ระหว่างคนที่ชอบกับคนที่ใช่คิดเห็นอย่างไรก็ลองเม้นต์มาคุยกันได้นะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับอ่ะส่วนวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยเพื่อที่จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ